ตัวอย่างต่อไป ทำให้หน้า x กำลังสอง เป็นเครื่องหมายบวก ดึงลบออก กลับเครื่องหมายตรงข้ามให้หมด จากลบ37ก็กลายเป็นบวก 37x จากลบ232ก็กลายเป็นเครื่องหมายตรงข้ามบวก232ดึงลบออก ต้องกลับเครื่องหมายตรงข้ามนะทีนี้แยกเป็น2วงเล็บรอไว้ ทีนี้อะไรคูณกันแล้วได้232พี่ก็ตั้งหาร เอา2หารก่อน แสดงว่า232เกิดจาก เอา2ไปคูณกับ116 116แยกอีกทีหนึ่ง116ตั้ง หารด้วย2 2 50ลบกันเหลือ1ดึง6ลงมา2 8 16เพราะฉะนั้น232เท่ากับ2คูณกับ116เกิดจาก2คูณกับ58ก้อนนี้พี่ไฮไลท์นะ มีค่าเท่ากัน คูณกันแล้วก็ได้116เหมือนเดิม ทีนี้58ทำได้ทำไปก่อนเลยนะ2คูณ2คูณกับ58ตั้งหารด้วย2 58ตั้งหารด้วยอะไรด้วย2 2 2 4ลบกันเหลือ1ดึง8ลงมา2 9 18ลบกันเหลืออะไรเหลือ0แสดงว่า58เกิดจาก2คูณกับอะไร29 29แยกต่อไม่ได้ละ ทีนี้ จับคู่ยังไง ให้ รวมกันหรือลบกัน แล้วได้เลขตรงกลาง คือเลข37 37 รวมกันแล้วต้องได้เลขตรงกลางก็คือบวก37เพราะฉะนั้น เอาไงดี2คูณ2เป็น4แล้วคูณกับอะไร กับ2คูณกับ29แล้วเอา4คูณ2 4 2 8บวก29โอเคแสดงว่า232เนี่ย มันเกิดจาก232เกิดจากเอา8ไปคูณกับอะไร29สังเกตนะ8กับ29สามารถทำให้เกิดเลขอะไรได้37ได้ถ้าเราจับมาบวกกัน พี่ใส่8กับใส่29ใส่เครื่องหมายยังไงให้รวมกันแล้ว แล้วได้เท่าไหร่37พัน8ต้องเป็นอะไรเป็นบวก29ก็ต้องเป็นอะไรเป็นบวก เพราะว่า8บวก29มันจะได้37โอเคตอบ
มาดูอีกตัวอย่างหนึ่ง แยกตัวประกอบ สลับเอาลบ x กำลังสองไว้ข้างหน้า ลบ x กำลังสอง ลบ 25x แล้วก็บวก116ทีนี้ เหมือนเดิม ทำให้หน้า x กำลังสองเป็นเครื่องหมายบวกดึงลบออก ดึงลบออก จากนั้นให้เรากลับเครื่องหมายตรงข้าม จากลบกลายเป็นบวก จากลบ25กลายเป็น บวก25กลับเครื่องหมายตรงข้ามทุกตัวเลยนะ จากบวก116ก็กลายเป็นลบ116แล้วพี่ก็แยกเป็น2วงเล็บ พี่ก็ใส่ x กับ x รอไว้ แล้วก็หาเลข ที่คูณกันได้116พี่ก็เหมือนเดิมใช้วิธีตั้งหารยาว ตั้งหารยาว116อะไรหาร116ลงตัว116เป็นเลขคู่เพราะมันลงท้ายด้วยเลข6เห็นไหมเลขคู่เพราะฉะนั้นให้เอา2หาร2 50 2 8 16แสดงว่า116เกิดจาก2คูณกับ58 116เท่ากับ116เท่ากับ2คูณกับ58ทีนี้เอา58ตั้ง หารด้วย2 2 2 4 2 9 18แสดงว่า116เกิดจาก2คูณกับ58ซึ่ง58เนี่ยเราหาไว้แล้ว58พี่จะเปลี่ยนเป็น2คูณกับอะไร29แสดงว่า116เท่ากับ พี่จับ2กับ2คูณกันเป็น4แล้วคูณกับ29เพราะว่า พี่ใช้4กับ29เพราะว่า4กับ29สามารถทำให้เกิดเลข ตรงกลาง คือเลขอะไร25ถ้าเอา29ตั้งลบออกไป4ก็ได้25ใช้4กับใช้อะไร29ทีนี้เครื่องหมายเลขตรงกลางอ่ะ มันคือบวกอะไร บวก25แสดงว่า4กับ29ใส่เครื่องหมายยังไง ให้ได้ บวก25 4ต้องเป็นเครื่องหมาย ลบ29ต้องเป็นเครื่องหมายบวก เพราะว่า29ลบออกไป4จะได้บวก25มัน4ติดลบ29ติดบวก โอเคตอบ ทีนี้พี่ก็มี ตัวอย่างให้หัดทำ15ข้อ นะ พร้อมเฉลย โอเค เจอกันคลิปต่อไป